ช่วงนี้เขากำลังฮิตเค้กแบบสูตรไม่อบไม่นึ่งกันใช่ไหมคะ มาค่ะเราจัดให้แล้วนี้นะคะก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
วัน
สูตรนี้ไม่ต้องพึ่งความร้อนเลยค่ะ หน้าตาภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนบราวนี่หรือว่าเค้กทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นแบบอารมณ์เหมือนไอติมแช่แข็งอะค่ะ เราเห็นเขาฮิตทำกันมากเลยก็เลยอยากลองทำดูบ้างนะคะ แต่เราจะเพิ่ม texture ลงไปนะคะ เปลี่ยนจากข้าวโอ๊ตเนี่ยไม่เป็นถั่วค่ะ จะได้เพิ่มแบบโปรตีนด้วยเนาะ เริ่มต้นนะคะ กล้วยหอมค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม นมจืดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรค่ะส่วนผงโกโก้นะคะ
ค่ะ
ก็จะใช้แบบไม่หวานค่ะ ประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ ใครที่ชอบความเข้มข้นเนี่ยเพิ่มเป็น สามสิบ กรัมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำไปปั่นค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วบดลงไปนะคะ เป็นถั่วลิสงค่ะ ขั้นตอนหลังจากนี้ไม่ต้องปั่นแล้วนะคะ เราต้องการ texture ของถั่วค่ะไปใส่ภาชนะนะคะรองด้วยกระดาษรองอบด้วยนะ
นำ
จะได้หยิบขึ้นมาง่ายๆ แต่ว่าหลังแช่แข็งแล้วอะค่ะ ก่อนที่จะหยิบขึ้นมาค่ะ รอให้มันละลายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้หยิบไม่ออกเลยค่ะ ใจเสียหมดแล้ว หลังจากที่ได้กินแล้วนะคะ บอกเลยค่ะ อร่อย